เชอรีนจ๋า
เดี๋ยว ได้ยินไหมคะ
พอแล้ว
ไม่ได้ยินอะไรเลย เหมือนไมค์ไม่ติดนะคะจะไม่อะไรเหรอจ๊ะ
จ๋ามีนา
พี่อิงฟ้าบอกหนาวเลยอ่ะ หนาวกว่าจังหวัดที่แล้วอีกอ่ะ กอด กอดค่ะกอด เดี๋ยวแป๊บนึงกระต่าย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 ก่อนแล้ว กอดค่ะกอดค่ะ ขอความอบอุ่นให้น้องหน่อย โอเค
เคยรู้สึกเลยว่า เคยมองหาความรักนี่มันอยู่ที่ใด โลกใบใหญ่เหลือเกินก็ไม่เคยต้องเหงาใจ เมื่อฉันนั้นได้เจอเธอทุกที เคยเหงาเคยรู้สึกเลยว่า เคยมองหาความรักนั้นมันอยู่ที่ใด โลกใบใหญ่เหลือเกินและมีเธอเดินข้างกาย พร้อมกันได้ไหมท่ามกลาง ชีวิตนั้นได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ หากว่าเธอนั้นคือความรัก ก็เป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยายฉันโชคดีเหลือเกินที่มีเธออยู่ข้างกายชีวิตนั้นได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ ก็คือว่าถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่กับอะไรก็มาเริ่มต้นใหม่กับเราได้นะคะ
โอ้
ใช่ อิงล็อตยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ และจะไปเริ่มต้นอิงล็อตได้ที่ไหนคะ ฝากผลงานนิดนึงค่ะ
เร็วๆนี้นะคะก็จะมีซีรีส์ Show Me Love นะคะ ซึ่งก็จะ on air ประมาณเดือนกุมภาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนึงว่าจะ on air ช่องทางไหนนะคะ ขอซีรีส์ก่อนได้ไหม ได้ไหม นะคะ แล้วก็จริงๆก็คือจะมีทั้งเชอรีมีนาแล้วก็อีกหลากหลายคนเลยน้องๆมิสแกรนด์ที่จะได้ร่วมเขาเรียกว่าเป็นครั้งแรกกับฝีมือการแสดงละคร ซีรีส์นี้พวกเราตั้งใจมากๆ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนรอติดตามชม แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ จริงๆอาทิตย์หลังจากวันนี้ไป
ค่ะ
ยาวเลยนะคะ กับกิจกรรมของพวกเรานะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันอำลาตำแหน่งของมิสแกรนด์ชุมพรนะคะ ซึ่งก็คือชาลอตนั่นเอง สามารถที่จะไป ร่วม moment พิเศษสำคัญได้ แล้วก็วันที่ 28 นะคะ เป็น Meeting อิงล็อต นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจัดที่ โชว์ DC นะคะ ก็จะมีกิจกรรมทั้งวันเลย สามารถที่จะไปร่วม moment วันสำคัญจริงๆ เราน่าจะครบรอบ ใช้คำว่าเกือบปีแล้วกันเนาะ ก็เป็นวันแรกที่เราจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมา อยากให้ทุกคนมาอยู่ใน moment ความอบอุ่น แล้วก็ความสุขกับอิงล็อตด้วยกัน รวมถึงหลังจากนั้นนะคะ ก็ 29 30 31 สามารถที่จะไปเขาน์ดาวน์กับพวกเราได้ แล้วก็ยังมี Miss Grand X กับหมอลำด้วยกิจกรรมเนืองแน่นมากๆนะคะ สามารถติดตามได้ทางเพจ Miss Grand Thailand ค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็อีกกิจกรรมกีฬาสีวันที่ 30 ค่ะ
โอเคอันนี้คือแบบเหมือนท่องสคริปต์ให้เลยนะคะ
มันเยอะมาลืม
โอเค ไม่เป็นไร
ที่เคยอยู่ข้างกายชีวิตนั้นได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ มากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน
ยังได้แค่นี้เองเหรอ
อิงล็อตช่วยน้องหน่อยได้ไหม จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
บูธนะคะ จะต้องสแกน QR code นะคะ เอามาแล้วค่ะ ขอเป็นชื่อจริงนะจ๊ะโอ้มาไวมาก ชื่อจริงนะคะ ชื่อจริงเผื่อได้รางวัล ถ้าเป็นชื่อเล่นขอรีบเปลี่ยนเลยนะคะ ชื่อจริงนะคะ นามสกุลไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคนข้างๆล่ะคะ คนข้างๆล่ะ เขาบอกว่าอิงล็อตแล้วนะ
เห็นทั้งหน้าคือเห็นจมูกหมดเลย จมูกกันหมดแล้วนะคะ ก็ดีใจที่มาหากันค่ะ ทุกคนยังน่า
ค่ะ สีอะไรคะ ตอบผิดพี่ฟ้าทำโทษ ตอบถูกพี่ฟ้าให้รางวัล
ต้องถามว่าอยากทำโทษหรือว่าอยากให้รางวัล ได้หมด พี่ได้หมดเลย สีแดงค่ะ
สีแดงเป็นคำตอบที่ โอเคค่ะพี่ฟ้าคะ ให้รางวัลอะไรน้องดีคะ
ก็จะเป็นน้องไฮดี้ค่ะ
อ่ะสมมุตินี่เป็นน้องไฮดี้ ว้าว โอ้โหโอ้ และผู้ที่คว้ามงกุฎของเรา ได้แก่ จับมือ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  ได้แก่ เอาใครคะ โอ้โห ดันมา อิงฟ้าและชาล็อตค่ะ
แหม
จับมือและโยกไปด้วยกันเลยนะ ถ้าตอบถูกพี่ฟ้าจะให้รางวัล เมื่อกี้ตอบผิดพี่ฟ้าทำโทษ ตอบถูกพี่ฟ้าจะให้รางวัล โอเคค่ะ เฉลยค่ะ สีอะไรคะ ตอบผิดพี่ฟ้าทำโทษ ตอบถูกพี่ฟ้าให้รางวัล เอาสิ
ต้องถามว่าอยากทำโทษหรือว่าอยากให้รางวัล
ได้หมด พี่ได้หมดเลย
สีแดงค่ะ สีแดง
สีแดงเป็นคำตอบที่ โอเคค่ะพี่ฟ้าคะ ให้รางวัลอะไรน้องดีคะ
โอ้โหคุณยายาอีกแล้ว
โอ้โห ค่ะ โอ้โหแดนมาอิงฟ้าและชาล็อตค่ะ
แหม
จับมือและโยกไปด้วยกันเลยนะ อ่ะมาต่อค่ะคำถามต่อไป มาอุ๊ย ฉันรู้ไหมเนี่ย เอาใครคะ โอ้โหแดนมาอิงฟ้าและชาล็อตค่ะ
แหม
จับมือค่ะคะให้รางวัลอะไรน้องดีคะ
ชาลีนจ๋าค่ะ
และชาลีนจะไม่อะไรเหรอจ๊ะ
จ๋ามีนา
ปอง
ใบให้ว่าอยากให้เดินไปด้วยกัน
อยากให้เดินไปด้วยกัน เดี๋ยวตุ๋มทานกางเกงหรือเปล่าคะต้องมีสองขา
ใครบอก กางเกง
ได้ไหม
เดี๋ยวตีเลยนะ
สองขาไงไปด้วยกัน
อ๋อได้เหมือนกันเนาะ
จ้า
โอเค
คำตอบคืออะไรคะ คำใบ้คืออะไรนะเมื่อกี้
อยากให้เดินไปด้วยกันค่ะ ฮะ หวย ให้หวย โอเคเนาะไปจับมือกันรวยไปด้วยกัน คำตอบที่ถูกต้องก็คือ รองเท้าค่ะ
ชาลอตขาเมื่อกี้พี่อิงฟ้าพูดว่าอะไรนะอยากอะไรนะ
อยากให้รวยไปด้วยกันค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวชาลอตคะเอาใหม่ค่ะ5 4 3 2 action
อยากให้เดินไปด้วยกันค่ะ
เออ แล้วเราจะตอบว่าอะไรดีล่ะเขาให้มาขนาดนี้แล้วอ่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะค่ะจบข่าวค่ะเอาคะแนนนะคะขอความอบอุ่นให้น้องหน่อย ชาลีนีนา
มีอีกตัวไหมคะ
โอเค ชาลีนีนา ขอความอบอุ่นให้น้องหน่อย โอเค กอดค่ะกอดค่ะขอความอบอุ่นให้น้องหน่อย โอเค ชาลีนีนา
มีอีกตัวไหมคะ
อะค่ะกอดคู่สิ จริงหรือเปล่าอ่ะตัวเอง
กระต่ายตัวไหนอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพอพูดถึงละครทุกอย่างอินเข้าหมดเลยนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะกอดกอดน้องหน่อยกอดน้องหน่อย กอด กอดค่ะกอด เดี๋ยวแป๊บนึงกระต่าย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 กอดแล้ว กอดค่ะกอดค่ะขอความอบอุ่นให้น้องหน่อย โอเค เชอรีนมีนา
มีอีกตัวไหมคะ
อะค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพอพูดถึงละครทุกอย่างอินเข้าหมดเลยนะคะ กอด กอดค่ะกอด เดี๋ยวแป๊บนึงกระต่าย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 ก่อนแล้ว กอดค่ะกอดค่ะ ขอความอบอุ่นให้น้องหน่อย โอเค